สบายดีพี่น้องบัดสุขุสุคน พวกกับเฮาคือกับพี่น้องกระส่องสไตล์สปิน มื้อนี้สปินสิไปเลาะหวยพี่น้องสิไปเลาะหาเบิ่งเฮ็ดเขาเจ้าว่าเฮ็ดออกพี่น้องเอ้ยสิไปเลาะเบิ่ง ตอนเช้าๆพี่น้องไปกับเบาคงคือเก่าพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้พาสปินไปเลาะเบิงเห็ดปวกพี่น้องหรือว่าเห็ดโคนนะพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องไปตาม
ไป
ไปเลยพี่น้องสปินเห็ดหยังครับสปิน ว่าสปินเจอเห็ดพี่น้องเอ้ย
บานมาแหละ
บานมาได้พี่น้องมันใส่ออกแต่เมื่อวาน
โอ้เสียดายเด้
แต่
เมื่อวานบ่ได้มาหาเนาะ
ออกแต่เมื่อวานพี่น้องเอ้ย
แม่
บานมาแล้ว ก็ถือว่ายัง
ยัง กินได้อยู่
ยังกินได้อยู่พี่น้องเอ้ย เผือกดีนะพี่น้อง ได้หมูบ่ใหญ่ไปได้พี่น้องเอ้ย
แม่เนี่ย
นี่ พี่น้อง
นี่แม่นบ่ได้พี่น้อง
เปิดเอา แก้วใบ ใหม่นะพี่น้อง
โอ้แม่งอันนี้กินมัน
มันออกแต่ว่านนี่
โอ้ จูมีดอกเดียว
ใหญ่อยู่ดอกจูม
บ่ ไม่ใหญ่ไปไหน
ดอกจูมเนี่ย
<laughs> จูม อยากมืดๆนี่ได้อพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ยังเช้าอยู่ บอกคงจะเป็นคนขุดพี่น้อง ขุดห่าง
สปินเก็บ
จะเป็นสิเก็บ อยากพอแบบจุ่มๆเด้อพี่น้องเลย งามเลยพี่น้อง อุ้ย
คนเล็กคนวะ
นี่มีกิ่งกือพร้อมได้
เห็ดกินได้เนี่ยขาดลอง
โอ้ย ดอกบานเบิดแล้ว
ยุ่มเนาะ
เป็นหยุ่มจะเป็นพ่อแบบจูม
คือมัน จูนงามกว่านี้
เมื่อวานพอดีงามเมื่อวาน
อ่ะยุ่มนี่ป้าตกงามเลย
พ่อแบบจูมๆได้บ่ วันสาวปิ่นผัด บ่ว่างพี่น้องไปรับจ้างดำนา ก็เลยบ่ได้ไปหาเห็ด มื้อนี้บ่ได้ไปก็เลยมาเลาะเบิ่งเพราะว่าบานบ่เลยพี่น้องเอ้ย บ่อนนี้เฮาก็เคยได้บ่อนนี้นะ
นี่ดอก
อุ้ย งามเลยดอกนี่ยังงามอยู่ ถ้าพอจูมได้ที่ไหน จูมของบ่ใหญ่
อ่ะ เก็บเลย ว้าแต่ขายาวเลย
เดี๋ยวขอบันนี้เบิดเด้ ตัว คักคักคัก จูมอันนี้เพิ่นออกน้ำล้างหน่อยเนาะ
อืม แล้วก็
มันก็ออก ว่าตัว ว่าอยากได้แบบนี้เบิดเด้
งามเนาะ ดอกน้อย
ดอกนี้ก็ยังงามอยู่ ก็แม่นเป็นจูมนี่ใหญ่ได้พี่น้องเอ้ย
ป้าตัวขายาวแต่
คันจูมนี่คือสีคัก พอดอกจูมพี่น้อง สองดอกดอกหนึ่งอันหาย สามดอก
นี่พี่น้อง
น่างามเลย อันนี้เอาโลนี่อันนี้มันรุดเขี่ยบัดรุดซ้ำพี่น้อย ดูแต่ขามัน
ก็เอาแล้วไหม
ดอกใหญ่ด้วยนะ เอ้า ตอนเช้าๆ นี่ยุงหลายๆ พี่น้องเอ้ย พี่น้อง เดี๋ยวเราสิเก็บดอกจูมทางในอยู่พี่น้อง
ดอกจูม
โอ้ สองดอก
งามๆ เลยพี่น้อง นี่เนาะ
จูมงามอีหลี อยากเพาะแบบนี้เบิดเด้อนะพี่น้องเนาะ จูมใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย ขายาวๆ แม่น่ะ ผูกป้าเถอะ อ้าย อันนี้น้อยๆ แต่ยาวอยู่เนาะ ไอ้ผู้ ค่ะ ค่ะ นี่ นี่
นี่พี่น้อง พี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ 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 นี่
นี่ นี่ เป็นๆ เลยพี่น้องเอ้ย ข้างหน้าเพิ่น เพิ่นดำหน้าอยู่
เออ พี่น้อง ชุมเพิ่นดำหน้าอยู่พี่น้อง เบิ่ง
ดำหน้าอยู่ก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ปีใดปีนั้นได้บ่เคย บ่ได้กินจัก
เออ พี่น้อง พี่น้อง เพิ่น ชุมเพิ่นดำหน้าอยู่นี่พี่น้อง นี่ นี่ นี่
เขาว่าเฮาสิมาเบิ่ง
เขาย่างมาเห็น
เนี่ยนี่ได้มันลากมาถึงสามดิ
เออ ให้เบิ่งนะเพิ่นก่อนเนาะ นี่พี่น้อง นี่
เห็นดอกมันอยู่พี่น้องนี่
เบิ่งนะพี่น้อง นี่นะ โอ้ย เพิ่น
นี่ได้ นี่ได้พอกันดิ
นี่ เพิ่นเผาเห็ดไห้
มันกินอยู่ พอคนดีเผาเห็ดไห้
เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ดอกหนึ่ง
เอาคือกระจุยกระจายอันนี้
<laughs>
หาของดี
เพราะว่าเขาเจ้าเขี่ยมัน
เผาเลยงานนี่
ไม่ใส่
ลุงโค้ง
ฮะ
โอ้ย เผาไปแล้ว
เผาไปแล้ว
นั่นแล้ว อันคอยบอกให้ลุงจะมาเบิ่งเมื่อวานนี่
เออ นี่ นี่ นี่
อย่าเหยียบเด้อเห็ดนั่นเด้อ อย่าเหยียบเด้อ
นี่ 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 พี่ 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 พี่
เผาแล้ว
พี่น้องเอ้ย เผา
มาเผาเห็ด ดำหน้าเผาเห็ดอยู่เนี่ยนี่
เผา
เผาไปแล้ว
เออ ไปเบิ่งก่อน
มีอยู่บ่
ไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่งก่อน อ้าย พี่น้องเอ้ย ออกหน่อยเนาะ
โอ้ย เห็ดหั่นนะ
ออกกระแจกกระจายพี่น้องเอ้ย
ออกเป็นแต่เป็นออกหน่อย
ออกเป็นแต่ออกหน่อย
ๆ หมู่บ่ใหญ่
นี่พี่น้อง
หมู่พ่อๆ ก็ฝนเลย นี่ หมู่บ่ใหญ่
นี่เขาสังเกตว่านี่ นี่เปิดเห็น
มานี่ลูก
แล้วก็นี่ นี่พี่น้อง อ๋อ ดอกใหญ่ดอกนี่ นี่พี่น้องนี่ คักเลยพี่น้องเอ้ย ออกเป็นแป้นเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เจ้าของนาเพิ่นบ่เห็นพี่น้องเอ้ย เจ้าของนาเพิ่นจะปิ้นย่างมาแบบว่า ตั้งสงบอยู่เพิ่นว่า นี่พี่น้อง ที่ได้ออกหน่อยว่าซั่น
เก็บเลยบัดนี้พี่น้อง บ่าวโคงขุด โอ้ย หมู่บ่ใหญ่พี่น้อง แต่ก็ดีใจได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าจูมกับอันหมู่ก่อนที่เขาได้หมู่ก่อนนะบ่อันนั้นปานใด
อันนี้มันดอกใหญ่กว่ากัน
มันยังอันนั้นอยู่ยังหนุ่มอยู่พี่น้อง โอ้สองดอกนี่ก็คักเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นดำหน้าอยู่ข้างๆเฮ็ดนี่นะพี่น้อง เพิ่นมัวแต่ดำหน้าเพิ่นเอ้า เพิ่นบ่ได้สนใจเฮ็ดเพิ่นว่า อันนี้สองดอกพี่น้องงามงาม เอาสามติสามดอกน้อยๆ แถมอันนี้นะ
มีปวกนะสมชื่อเห็ดปวก
อันนี้แถมอันนี้
โคตรดิน
มันใบตองหลายเนาะ ให้ต้องกวดเบิ่งอีกรอบหนึ่ง
อ๋อห่มย่างเลย
ตอนแรกเฮาว่าสิบ่มาแล้วย่านเจ้าของนาเพิ่นหา มาเพิ่นบ่หาเพิ่นดำนาเซ้ย นี่ งามอยู่พี่น้องเอ้ย
ตีนขาด
ปวกหักลงอะไรให้มันเกิด
ต้มด้วยเนาะ
ทมไว้มันเกิดอีกบื้ออื่น
เออคือมาจากปวก
เดี๋ยวเราจะไปเก็บดอกบานมันมาเลยพี่น้อง
เนี่ยบานแล้ว
อันนี้ดอกเดียวพี่น้องบ่มีหมู่มีคู่เลย ไปเห็ดสมหนึ่งเห็ดสม นี่พี่น้องดอกหนึ่งพี่น้อง ออกบนละดอกสองดอกกระเจะกระจาย ดอกนี่คือขายาวแท้ว่ะ ตัวยาวเลย อันนี้จะหลุด อุ้ย ดอกนี้นะพี่น้อง ปาด จะมางามแท้นี่ฮะ
ยาวๆเนาะ
บัดต่างกันเลยกับตัวนี้ ค่ะอะไร ปัญหาก็สิได้เลาะเมื่อเลยพี่น้อง เบิ่งกะเขาเจ้าพี่น้องเขาเจ้าบ่ทันแล้ว สูบน้ำเอา พอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสปินเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สบายดี